เย็นนะครับผม
ก็พบกันอีกแล้วนะคะกับ ULKA Live นะคะ
ใช่ครับวันนี้เรามาช่วงบ่ายๆเย็นๆกันอาจจะง่วงนอนครับวันนี้เราก็จะทำให้ง่วงกว่าเดิมครับหยอกหยอกหยอก
เออ อ้าว
ไม่ใช่ไม่ใช่วันนี้เราจะมาทำให้หายง่วงครับวันนี้
เอ๊ ว้าว
เรามีอะไรนะครับน้องเฟิร์นสินค้าของเราวันนี้ครับหลัก
วันนี้สินค้าเราหลักๆเลยนะคะมาด้วยเครื่องทำโปรโซดาเลยง่วงกันใช่ไหมเดี๋ยวจะทำให้ง่วง
ๆ ได้ยินแค่คำว่าโซดาก็ความซ่าก็เข้ามาในหัวแล้วครับผม
ว้าวนะคะวันนี้ก็มาพบกับเมนูโซดาที่ไม่ใช่แค่โซดาอย่างเดียว
ใช่ครับ อ่าเรามี mix ผสมหลายๆอย่างนะครับในการชงโซดาของเรา
อืม
ทำไมถึงมีเครื่องทำโซดาครับน้องเฟิร์นครับ
ก็เพราะว่าจะได้ตอบโจทย์ในการทำธุรกิจไงพี่ตุลาประหยัด
ใช่ใช่ครับ
สะดวกสบายทำง่าย
ใช่ครับได้ยินข่าวว่าโปรโซดาของเราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าใช่ไหมครับ
ถูกต้องแล้วครับ
อ่าพกพาสะดวกง่ายๆแบบนี้เลยครับน้องเฟิร์นครับ
เออ
ง่ายพกพาไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับสำหรับ ULKA โปรโซดาครับผ
Let's go
ม ได้ยินว่าช่วงสิ้นปีแบบนี้นะครับก็มีโปรโมชั่นหลายช่องทางนะครับสำหรับ
อืม
สินค้าของเราครับ
ค่ะ
สามารถเข้าไปเลือกซื้อสินค้าต่างๆได้ทางบ้านต่างๆได้ครับบ้านเขียวบ้านส้มบ้าน
และ เดี๋ยววันนี้เราพูดได้เลยค่ะเพราะแค่
ฟ้า
Facebook กับ YouTube ไปได้เลยพูดเต็มที่เลยวันนี้ปล่อยแม่งเลย
อ้าวเหรอ ใช่ครับโปรโมชั่นหลายทางครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับคุณลูกค้าครับผม
เอ อ
วันนี้เห็นโชว์แบบนี้เดี๋ยวเรามา mix ผสมโชว์นะครับ
ได้เลยค่ะ
ทำไมถึงมีโปรโซดานอกจากไปเปิดร้านแล้วก็ทำธุรกิจต่างๆครับการกินโซดามีข้อดียังไงครับน้องเฟิร์นครับ
อยากจะบอกว่าโซดาก็มีข้อดีนะคะไม่ใช่มีแค่ว่ากินเล่นๆนะคะข้อดีของโซดาอันดับแรกเลยคือช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร
ใช่ ใช่ครับ โอ้ แบบอืดท้องอยู่ใช่ไหมครับ
นะคะ ใช่อืดท้องที่กินอิ่มก็คือโซดาย่อยเลยโทษนะคะ
อ๋อ แล้วก็แก้อาการท้องผูกได้ด้วยใช่ไหมครับ
ถูกต้องที่สุดแล้วค่ะ
อ่าหมอไม่ต้องแล้ว <laughs> แค่เครื่องโซดาอย่างเดียว
เอ อพูดแบบนี้หมอที่บ้านอะไรนี่
<laughs> หยอกหยอกหยอกครับ ก็บางอย่างก็โซดาก็ช่วยได้ในเรื่องท้องผูกนะครับ
<laughs> ใช่แล้ว
แล้วก็ลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจนะครับโอ้
โอ้
ยังไงนะครับแบบนี้
เขาบอกว่าน้ำโซดาสามารถลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจได้ด้วยนะคะเนื่องจากผู้หญิงหมดวัยประจำเดือนแล้วนะคะจำนวน
ครับ
18 คนลองดื่มน้ำโซดาดูพบว่าคอเลสเตอรอลนะคะชนิดเหลวนะคะทำให้ LDL ลดลง
โล
นะคะแล้วก็ทำให้คอเลสเตอรอลนะคะ HDL นะคะกลับเพิ่มขึ้นจึงช่วยลดนะคะความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจถึง 35% เลย
โอ้ โซดามันดีแบบนี้นี่เอง
มันเลิศมาก
นอกจากความซ่ายังช่วยชีวิตคนได้ด้วยนะครับผมไม่ธรรมดาจริงๆครับ
ใช่และยังไม่พอนะคะสามารถใช้อาบน้ำด้วย
เฮ้ยจริงเหรอโปรโซดาสามารถใช้อาบน้ำได้เหรอ
ใช่น้ำโซดาอาบน้ำ ใช้ได้นะคะบอกว่าช่วย
มันจะไม่ได้อยู่
<laughs> รู้นะ
มันได้อาบยังไงอะน้ำโซดาไม่เชื่อ
เขาบอก ก็กดแล้วก็อาบเลยเขาว่าช่วยลดความดันโลหิต
<laughs> จริงเหรอ
นี่จริงๆนะคะว่าคนที่มีความดันโลหิตสูงนะคะการอาบน้ำโซดาจะช่วยให้ลดความดันโลหิตลดลงได้นะคะเนื่องจากเป็นงานวิจัยนะคะใน
อ๋อ
อะไรสรีรวิทยาปี 2016
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
ปี2016เพราะว่าน้ำโซดานะคะช่วยให้เพิ่มการไหลเวียนของเลือดได้ด
โอี
โห้เพิ่งจะรู้เหมือนกัน
เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าน้ำโซดานอกจากดื่มกับพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์พวกน้ำหวานเรายังสามารถช่วยชีวิตคนเราให้ดีขึ้นแบบนี้นี่เองครับ
ค่ะ นะคะ
นอกจากดีแล้วก็ยังมีโทษใช่ไหมครับน้องเฟิร์นครับ
ใช่แล้วค่ะนะคะก็อย่างที่ว่านะคะโทษจากการดื่มน้ำโซดาอันดับแรกเลยคือทำให้เป็นกรดไหลย้อนอ่ะลดกรดแล้วก็ทำให้เป็นกรดอีกต่างหาก
โอ้ <laughs> สรุปลดหรือ ลดหรือเพิ่มเนี่ย
ก็ในปริมาณที่เหมาะสมมานะคะ
อ๋อ ต้องดูด้วยนะครับว่านอกจากรักษาแล้วก็ ในปริมาณที่น้อยหรือมากก็ตามอาการเลยนะครับ
ค่ะ
มีโทษด้วยนะครับ
และที่สำคัญเขาบอกว่าดื่มบ่อยอาจทำให้ร่างกายขาดน้ำ
เอา เราไม่ได้ดื่มน้ำหรอโซดา
ก็โซดาก็เป็นน้ำแต่เขามีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์นะคะก็ดื่มในปริมาณที่เหมาะสม
อ๋อ อืม
นะคะก็อย่างว่าแหละดื่มน้ำโซดาได้ก็ต้องดื่มน้ำเปล่าด้วย
ใช่ครับ
ถ้างั้นพูดถึงโซดาแล้วเรามาทำเมนูที่ mix กับโซดาและทานได้อร่อยอร่อยดีกว่า
ใช่ครับ ครับเบื้องต้นต้องขอบคุณข้อมูลจาก Spring Green Elevation ด้วยนะครับผมสำหรับ
ค่ะ ข้อมูลดีๆในครั้งนี้นะคะ
ข้อมูลดีๆในครั้งนี้ครับขอบคุณมากครับ
ถ้างั้นเริ่มกัน
มาครับนอกจาก ที่ทุกคนรอคอยนะครับเราก็มาทำเมนูโซดากันได้เลยครับผม
ไป เริ่มเมนูแรกเลยค่ะพี่ตุลา
อยู่นะ
เดี๋ยว
นี่ครับเครื่องทำโซดาของเราครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้านะครับอันนี้กล้องไหนครับ กล้องสองครับนี่ครับพกพาสะดวกนะครับไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเลยครับเพียงแค่มีขวดนะครับก็สามารถทำเมนูโซดาได้ต่างๆนานาได้เลยนะครับผม ครับ
เมนูแรกพี่ตุลาจะทำเมนูอะไรให้ท่านผู้ชมดูคะ
ของผมอยากโชว์ความซ่าของโซดาก่อนครับว่ามีเพียงแค่น้ำเปล่าอย่างเดียวครับก็สามารถทำ น้ำโซดาให้คุณลูกค้าได้ดื่มได้เลยครับน้องเฟิร์นกดเลย
ดูดีๆนะคะจับตาดูดีๆจับตาดูดีๆนะคะ5 วินาทีเท่านั้น
อ่า
one two ข้อ
5 4 3 2 1ปล่อยโว้
ไป โอ้
ความซ่าไม่ธรรมดาจริงๆครับผม
คือถ้างั้นหนูไม่อยากพอแค่นี้หนูอยากเอาอีกรอบ
ได้ครับยิ่งกดยิ่งซ่าครับ
อีกรอบนึงนะคะอันนี้เอาครึ่งเดียวพอ
ใช่ครับ
เรียบร้อยค่ะ
นี่เป็นจังไดล่ะ
มันเป็นจังไหนมันเป็นจังซี
ไม่ธรรมดาความซ่าอ่ะน้องเฟิร์นใส่แก้วให้ลูกค้าดูเลยครับเอาน้ำเปล่าก่อนเอาโซดาเปล่าก่อน
ใช่ค่ะ ถ้างั้นหนูทำไป ท่านเดี๋ยวขอน้ำแข็งได้ไหมคะ มีน้ำแข็งไหมคะเดี๋ยวสักครู่นะคะน้ำแข็งกำลังนะคะ เนื่องจากเอาเครื่องทำน้ำแข็งมาตั้งโชว์แต่ยังไม่ได้เปิดนะคะเราเอาเครื่องใหญ่
นะ
45M ไปเลยนะคะเลย 65S อุ้ยขอบคุณค่ะคุณน้ำแข็งทำไมได้สวยจัง
ขอบคุณครับ รับน้ำแข็งลอยมาครับ ลอยมาจากไหนครับเนี่ย
เสร็จแล้วที่ตักก็ไม่โอ้ที่ตักในนี้เดี๋ยวเอาเครื่องทำน้ำแข็งแล้วก็มีที่ตักด้วยนะ
โอ้ยเนาะ โอ้อันนี้หนีบน้ำแข็งเหรอครับ อะไรเข้าไป
จะรั่วนะคะนี่แหละค่ะดีดพร้อมกับโซดาไปเลย
ง่วงๆซึมๆแบบนี้โซดาช่วยคุณได้ครับ
เดี๋ยวใส่น้ำบูฮาวายก่อนนะคะหรือจะ mix แบบน้ำมะนาวก็อร่อยเหมือนกัน
ใช่ครับ
มาเฮ้ยหอมอ่ะพี่ตุลา หอมมาก
หอมหอม
โอ้คุณอาริรัตน์ส่งดาวมา10 ดวง
โอ้ขอบคุณครับคุณอาริยะครับ
ขอบคุณค่ะ วายย่อค่ะวายย่อ
สวัสดีครับ
นี
นี่ครับ
่ มาเริ่มเลย
เพียงแค่หยดสองหยดก็พอนะครับน้องเฟิร์น
อ๋อหยดสองหยดขอโทษค่ะ <laughs> หนูชอบเบิ้ลหนูชอบเบิ้ล
อยู่ที่ความหวานครับใครอยากชอบความหวานก็ได้ ผมว่ากดอีกทีดีกว่า
อีกทีใช่ไหม
ให้ลูกค้าเห็นว่าความซ่ามันขนาดไหนครับเพียงแค่5 วินาทีนะครับ
หนึ่งสองสาม
5 4 3 2 1 โอเคดูครับความซ่าของเครื่องนะครับ
ปึ๊บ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 สองหนึ่งไป โอ้โห แก๊สแบบ
น้องถอดมาให้ลูกค้าดูเลยครับ
นี่ค่ะมาดูความซ่าเดี๋ยวมาเทหน้ากล้องเลยดูดิ
ดูความซ่าครับ ดูเลย
โอ้ ควันออกด้วยอ่ะเลิศนะมาเริ่มกันเลย
เป็นไงครับดูครับ โอ้
อุ้ย พี่ตุลาโอ้เป็นตาแสบโอ้
โอ้ โหนี่ระวังมันล้นนะ ไม่ใช่แบบซ่า
โอ้ ยใครกันนึกว่าไม่ศีรษะ
แต่ว่าซ่าจริงนะครับดูครับดูความซ่ามันนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูสิ
ลูกค้าเห็นไหมครับ
ดูเม็ด
ถ้าซ่ากด2นะครับผม ไม่ซ่าไม่ต้องกดครับ
ว้าว
แต่ว่า
อุ้ย
อาริรัตน์บอกว่าโซดาลอยแก้วครับผม
โอ้
โซดาลอยแก้ว
ลอยจริงครับผมระดับแอดมินเฟิร์นไม่ธรรมดาอยู่แล้ว
เฮ้ ย
โซดาบอกว่าแอดมินตุลาหล่อจังเลยครับ
อ๋อขอบคุณครับคุณเจษฎาส่งนะครับผมจำได้อย่างนามสกุล
แม่แล้ ว
เป็นยังไงน้องเฟิร์นลองชิมดูไหมต้องคนก่อน
อุ้ยหอมอ่ะ เธอจะไว้ เดี๋ยวตั้งโชว์ไว้ก่อนดีกว่าหนูว่า
โอเค
ตั้งโชว์ไว้ก่อน ถ้างั้นเราเมนูหวานแล้วหนูว่า หนูก็แบบว่าช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาล
เทศกาลนะครับก็
แล้ว
เหมาะมากครับกับเครื่องปรุงโซดากับช่วงเทศกาลหากคุณลูกค้ามีเพื่อนมีครอบครัวมีอะไรหลายๆคนนะครับก็สามารถทำเมนูโซดาไม่ต้องแบบดึกๆดื่นๆไม่ต้องไปซื้อนะครับอันตรายครับผมแนะนำนั่งอยู่เฉยๆดีกว่า
นั่งเฉยๆนะ
แล้วก็กด
กดกินโซดาเลย
ได้ครับเหมาะจริงๆครับผมในเมนูเครื่องทรงโซดานะครับผม
มา
ทำหมดแล้ว
อันนี้คือเราไม่ต้องกดซ้ำนะคะเพราะเรามีน้ำโซดาอยู่แล้วพี่ตุลาเดี๋ยวให้เทตามความเหมาะสมเลย
ใช่ครับ อะไรคุณจะเอาเมนูอะไร
เอาเมนูนี่แหละคือเล็งมานานแล้ว
ติดเลทนี่
ไม่ติดไม่ติดค่ะถ้าเป็นแพลตฟอร์มนี้มา
อ๋อ อันนี้น้ำตาลสดนะครับ
น้ำตาลสดน้ำอ้อยสดนะคะกลิ่น โอ้ยบุญซะด้วยพี่ตุลาใส่น้ำแข็งเลย
เมนูน้ำตาลสดโซดานะครับ
คอแห้งอ่ะ
คุณอาริรัตน์บอกว่าไลน์นี้ไม่มีหน้าร้านหรอคะ
หน้าร้านอ๋อหน้าร้านจะมีช่วงวันไหนนะคะพี่วันศุกร์
วันอังคารกับศุกร์ครับ
วันอังคารกับวันศุกร์นะคะเวลา9โมงถึง9โมงครึ่งนะคะคุณอาริรัตน์แต่ทีนี้ถ้าเป็นช่วง4โมงหรือบ่าย3เนี้ยจะเป็นไลฟ์ปกติเลยค่ะจะไม่มีหน้าร้านแต่เราก็เปิดร้านปกตินะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับคุณอาริรัตน์ครับเนื่องจากเทศกาลปีใหม่นะครับผมอยากแจกน้ำหอมให้คุณอาริรัตน์นะครับคุณอาริรัตน์แคปไลน์นี้ให้เห็นผมกับแอดมินเฟิร์นแล้วก็ส่งมาที่พูดแพลตฟอร์มได้ใช่ไหม
ได้พูดเลยค่ะ
ได้ที่ Line Official นะครับ @ulka ผมมอบน้ำหอมของขวัญปีใหม่ให้คุณอาริรัตน์เลยครับผม
ไปเลยค่ะ1 ขวดมา
ครับ
เลิศเนื่องจากว่าคุณอาริรัตน์คืออยู่ทุกไลฟ์ทุกสถานการณ์นะคะ
ใช่ครับ
<laughs> โอ้ my god ใครคอแห้งกด1เลยค่ะ มีใครคอแห้งไหมทุกคน กล้องไหนคะ
นี่
อ๋อค่ะ <laughs> อุ้ย พี่ตุลา
ดูครับดูความซ่าของเขานะครับ
อันนี้พี่ตุลาชิมไหม
โอ้ไม่เอา
ดูค่ะ
ดูความซ่า อันนี้ขนาดกดนานแล้วยังซ่าอยู่เลยครับน้องเฟิร์น
ใช่ดูก็คือปล่อยทิ้งไว้ก็ยังซ่าโอ้โห
ไม่ธรรมดาครับ ใครจับแก้วไหนต้องดื่มแก้วนั้นนะครับลูกค้าเม้นมาใช่ไหมครับ
<laughs>
น้องเฟิร์นหมดแก้วเขาบอก
เดี๋ยวใจเย็นนะคะเดี๋ยวประชุมต่อ
โอ้
เอาจริงเหรอ เอาจริงเหรอเดี๋ยวเราเพิ่มมิกความสวยๆให้มันดีกว่าโดยการเติมน้ำ บูฮาวายนะคะแก้วนี้ใครกินขี้แตกแน่นอน เราเพิ่มบูฮาวายเป็นท็อปปิ้ง
คุณต้องกินนะคุณใส่อะ
ไม่เป็นไรค่ะ อย่างน้อยมันก็มีแอล เอ้ยโอ้ยทุกคน
เป็นไงครับ เมนูนี้ไม่ธรรมดาครับ โอ้
โอ้ยดูดิโคตรสวย
สวยจริงครับ
สวยจริง
เหมือนมีเลมอนมะนาวอะไรมาเพิ่มด้วยนิดนึง ดูครับดู texture ของมันครับ
น่าอีทมาก
ใช่ ชิมดู
โอ้คุณอาริรัตน์ส่งดาวมา50ดวงครับ
โอ้ยขอบคุณค่ะคุณไอรัตคะ
โอ้ ครับ คุณอาริรัตน์อย่าลืมนะครับ add ไลน์แล้วก็แคปไลน์นี้ครับผมแจกน้ำหอมให้คุณอาริรัตน์1ชิ้นเลยครับ
คุณไอรัตชนแก้วค่ะ
คุณอาริรัตน์เหมือนอยากได้แก้วที่แล้วครับที่พี่ตุลาทำไป
อ่ะพี่ตุลาทำอีกรอบ
อ๋อเหรอ
เฮ้ย
เนี่ย
ทำยังไงนะ
แก้วไหนคะแก้วนี้ใช่ไหม
ไม่ครับ L ครับ L
เอลให้พี่ตุลาอีกรอบนึง คุณไอรัตบอกว่าอยากได้อีกแก้วได้
อ่า
ค่ะเดี๋ยวให้พี่ตุลาโชว์ step ในการชงเลยดีกว่ารอบนี้นะคะ
เอาแก้ว
คุณเจษฎาบอกว่าของหมดแก้ว
อ่ะเดี๋ยวเทก่อน
กล้อง
กล้องไหนคะเดี๋ยวพี่ตุลาโชว์ step ในการเทเหล้านะคะ
ไม่ครับ ไม่หกระดับนี้แล้วครับ
แก้วนี้เข้มไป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 นะคะ
เป็นไงครับพอไหมครับผม
โชว์ step การตักน้ำแข็งเลยค่ะจับโยนเลย เฮ้ย
ไม่อยากเทเลย
ยิ่งช่วงปีใหม่นี่คือเครื่องทำโซดาเรานี่เหมาะมากเลยนะคะยิ่ง
ใช่เหมาะมากครับ หากมีเครื่องทำน้ำแข็งกับเครื่องทำโซดานี่เหมาะมากๆครับไม่ต้องลุกไปไหนครับนั่งอยู่กับที่ก็สามารถทำเมนูอร่อยๆได้เลยครับ
น้ำโซดาต่อเลยพี่ตุลา
ครับ
คุณอาริรัตน์อยู่ไหมคะนะคะเดี๋ยวพี่ตุลาจะแบบว่าเทแล้วสเต็ปไปเลยนะคะสูงๆค่ะโซดาแล้ว
ดูนะครับ มือนิ่งดิ ดูครับขนาดกดมานานยังซ่าถึงขนาดนี้ครับถ้ากดอีกทีจะซ่าถึงขนาดไหนครับ
โอ้ แต่กดอีกทีคือหมดแล้วนะคะทุกคนดูแบบเขาเรียกว่าไงนะแก๊สโซดาแบบเม็ดมันกระไอ้กระตึกกระติกกระตึกกระติกอะค่ะดูดิซ่ามาก
ซ่าจริงครับ
โอ้โห น่าดื่มมากค่ะ
เดี๋ยวเลย
ไม่หนูแก้วนี้ <laughs> แก้วนี้เข้มไป
คุณเจษฎายังอยู่ไหมครับขอ
ขอดาวสัก100 ดวงเลยยกหมดแก้ว
คุณไอซ์บอกว่าคุณเฟิร์นคะช่วงบ่ายทรงเริ่มเปลี่ยนนะคะ
คุณเป็นนอนน้อยครับ
นอนน้อยค่ะนอนน้อยนอนน้อยไอ้ที่เปลี่ยนไปนี่คือลวกกว่าเดิมหรือหลับกว่าเดิมคะ
ได้ครับ ขอบคุณคุณอาริรัตน์ด้วยนะครับที่เข้ามาดูไลฟ์ของเราทุกโพสต์เลยครับผม
เข้มมากค่ะอุ๊ย ก็คือแบบด้วยความที่เป็น L
น้ำตาลสดเนี่ยเค็ม
อ๋อน้ำตาลสด
น้ำตาลสดน้ำตาลสด
คือแบบสีน่าดื่มมากนะคะถ้าเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะอีกอันหนึ่งที่เขาใช้กับรอบปั่นอะ
อะไร
อันขาวๆนั่นไหม
อ๋อ
ลิ้นจี่เหรอ
ไม่
วัดก้า
วอดก้า <laughs> อะไรวะ
นึกว่าลิ้นจี่
ไม่ใช่ลิ้นจี่
เป็นไงครับกับเครื่อง ULKA โปรโซดาของเรานะครับ
ค่ะ
เหมาะมากๆครับสำหรับการตั้งวงครับ
คุณไอรัตบอกว่าทนไม่ไหวแล้วโอ้ย
ทนไม่ไหวอยากดื่มด้วยใช่ไหมครับ
ได้ค่ะเดี๋ยวเสิร์ฟถึงที่เลยนะคะคุณรัต
อร่อยถูกปากแน่นอนครับซ่าๆแบบนี้นะครับไม่ต้องใช้ไฟฟ้าครับมีเพียงแค่ตัวเครื่องกับตัวถังแก๊ส
อร่อยถูกใจ
CO2 ครับเท่านั้นก็พกพาสะดวกเลยนะครับ
พี่ตุลาเซตหนึ่งเราได้อะไรไปบ้าง
เซตหนึ่งเราได้1ตัวแล้วก็แก๊สอีก2ถังนะครับราคาตอนนี้ราคาหลักๆก็ 4,590 บาทครับแต่หากเป็นโปรโมชั่นบ้านต่างๆนะครับมีส่วนลดให้แน่นอนครับอยู่ที่ลดเท่าไหร่ต้องไปดูบ้านต่างๆได้เลยครับผม
ใช่ทั้ง Shopee เฟซ
โม
Shopee ลาซาด้า น้องๆ TikTok Facebook Facebook
ใช่ ไลน์ครับไลน์
ไลน์
ส่งฟรีครับ
ขายของบ้านใครบ้านมันแล้วตอนนี้
ใช่ครับ
โห
มาไลน์ครับมาไลน์
พี่ตุลาถ้างั้น
หยอกหยอกอยู่ที่ความสะดวกครับว่าไปช่องทางไหนนะครับ
เราทำ อุ้ยเหลืออีกตั้ง10 กว่านาทีนะว่าทำให้ครบทุกเมนูเลยดีกว่าถ้างั้นเดี๋ยวรบกวนขอน้ำแข็งกับน้ำเปล่าเพิ่มได้ไหมคะ
อ่า มาครับเดี๋ยวผมจัดการนี่ครับ
นะคะ เดี๋ยวฝากใครได้บ้างคะขอน้ำเปล่าเอาไปถ้างั้นเดี๋ยวพูดรอ
เดี๋ยวผมเองครับ คุณพูด
ผักนะครับผักครับ
ผัก
ผักประตูผักประตู
ไปเลยค่ะผักไปเลยนะคะถ้างั้นเดี๋ยวเรามาพูดถึงโทษแล้วก็คุณของโซดาต่อนะคะเดี๋ยวฝากคำคมก่อนนะคะกินเหล้ามันขมกินนมดีกว่านะคะ อะไรนี่เมาไม่ขับกลับบ้านใครก่อนนะคะเดี๋ยวถ้านั้นเราก็จะมาพูดถึงคุณประโยชน์ของโซดานะคะว่าโซดาเนี่ยแทนที่จะกินกับแอลหรือกินกับน้ำตาลสดกินกับเครื่องดื่มหวานๆเนี่ย เขามีประโยชน์อะไรบ้างนะคะ อันดับแรกเลยนะคะเขาบอกว่าน้ำโซดาเนี่ยนะคะถูกอัดจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์หรือก๊าซ CO2 นะคะจากเครื่องนี้ที่เป็นแก๊สถังของเรานะคะคือปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยนะคะแล้วก็เป็นสินค้า food grade เลยดื่มได้นะคะไม่เป็นอันตรายนะคะ เขาบอกว่าข้อดียังไงนะคะบอกว่าช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหาร ย่อยยังไงนะคะเขาบอกว่าน้ำโซดามีกรดอ่อนๆ
น้ำแข็งไหม เดี๋ยวเยอะ
กรดอ่อนๆเท่านั้นนะคะแล้วก็
น้ำแข็งแล้ว
สามารถดื่มเข้าไปแล้วอาจจะช่วยย่อยอาหารนะคะได้ง่ายขึ้นทำให้เกิดอาการเรอมีใครเป็นบ้างกินน้ำโซดาเยอะแล้วเรอมีใครเป็นไหมคะคนก็เป็นบ่อยนะคะเวลาดื่มแอลอย่างเงี้ยแล้วแบบกินเข้าไปแล้วอ่ะชอบเรอบ่อยนะคะเรอทางปากนะคะไม่ใช่เรอทางก้นเนาะแล้วก็เขาบอกว่าจะระบายแก๊สในกระเพาะอาหารนั่นเองนะคะช่วยบรรเทาอาการปวดท้องแต่ไม่ใช่ว่าปวดท้องแล้วไปกินน้ำโซดานะจะหายนะไม่ใช่นะทุกคนแค่เขาช่วยบรรเทาเฉยๆเนาะนะคะแล้วก็แก้อาการท้องอืดนะคะก็
อ่า
แนะนำก็กินได้ทุกวันแต่กินในปริมาณที่เหมาะสมหรือกินกับมิกอะไรต่างๆนานาก็ได้เนอะ แล้วก็แก้อาการท้องผูกนะคะเขาบอกว่าถ้าใครมีอาการท้องผูกหรือระบบขับถ่ายไม่ปกติสามารถดื่มได้เลยนะคะเพราะจะเป็นงานวิจัยจากต่างประเทศเลยนะคะว่าถ้าอีกอะไรวะแป๊บหนึ่งนะเขาบอกว่าการวิจัยเนี้ยเป็นของต่างประเทศโดยแบ่งเป็น2กลุ่มนะคะบอกว่ากลุ่มแรกนะคะให้ดื่มน้ำโซดาเปรียบเทียบกับอีกกลุ่มที่ดื่มเป็นน้ำเปล่านะคะเขาบอกว่ากลุ่มที่ดื่มน้ำโซดามีอาการท้องผูกน้อยลง อุ้ยทุกคนน้ำโซดาเรามาแล้วอู้
โอ้
ไม่เป็นไรค่ะแก้วยูเรกาของเราถึกทนนะคะตกไม่แตก
คุณไอแล้วบอกว่าลิ้นรัวแล้ว
เร็วๆแล้วเพิ่งจิบไปจิบเดียวเองคุณอาริรัตน์ขา
ไอแล้วบอกเลอทัก
เลยทักก็รักเธอไง
ตุลาเคลียร์แก๊สหน่อยเคลียร์แก๊สหน่อย เคลียร์แก๊สหน่อย
ปล่อยแก๊สยัง
อ่าได้ละ
ได้แล้วใช่ไหมคะ นี่ได้น้ำโซดาแล้ว อันนี้กดยังคะ
อย่าง
ยังเอาใหม่เอาใหม่ นะคะเขาก็จะมีขีดบอกให้ด้วยนะว่าแม็กมินเท่าไหร่นะคะแต่ทางที่ดีอ่ะเติมระดับมินก็พอดีเลยเพราะถ้าเติมเต็มเข้าไปค่ะแก๊สเขาจะแบบมันจะอัดไม่ได้เต็มที่อ่ะ ปึ๊บเอานะ โอ้ เฮ้ยโห น่าดื่มมากเลยทุกคนอีกรอบอีกรอบอีกรอบ โห แล้วดูแก๊สเขาอัดขึ้นเต็มที่เลย บัช
อ่ามาครับ
นะคะอันนี้คือน้ำอะไรคะพี่ตุลา
น้ำแตงโมครับ
แตงโมแตงโมแตงโมเอ้ย
แล้วก็ใส่น้ำแข็งเข้าไปก็ครบเครื่องครับง่าย
เมนูนี้คือทำง่ายมาก
ใช่ครับ
ง่ายสุดๆเลยแค่
เพียงมีแค่ไซรัปแล้วก็น้ำแข็งแล้วก็โซดานะครับ
ก็น้ำแข็งก็เป็นน้ำแข็งของ ULKA เรานะคะโซดาก็เป็นโปรโซดา
ใช่ครับสะดวก ไม่ต้องไปไหนเลยยืนอยู่เฉยใช่ครับ
อยู่นี่แหละ ยืนเฉยๆก็ได้กินแล้วไม่ต้องไปซื้อ
ใช่ครับ
เสียเวลา
หากนั่งอยู่ก็ไม่ต้องลุกไปไหน
เมาก็เมาตรงนั้นแหละเนาะถ้าดื่มปีใหม่แต่ที่จริงอะปีใหม่คืออยากแนะนำมากไปจับฉลากเลยนี้ก็คือใครได้เครื่องนี้ไปคือโอ้โหคุ้มค่ามากๆ
ผมจริงครับ
คุณไอนัทบอกว่าอะไรวะมือไม้อ่อนนะเธอ
เอ้
<laughs>
ย
แรงเลย
อะไรอะแดงใส่กันเลย
ลองชิมดูครับ
พี่แตมสนใจชิมไหมคะ
<laughs> ใส่หัวเลย
เขาไม่ไว้ใจเราหรอ
หยิบแล้วแต่
ก็วันนี้ก็ไปพบกัน3เมนู
ใช่ครับ
3เมนูเลย
งานด้านไหนบ้างครับที่เหมาะกับการใช้เครื่องทำโซดาของเราครับ
อันดับแรกเลยนะคะร้านอาหาร คาเฟ่
ใช่ครับ
และที่สำคัญเลย
ในที่บ้าน
บ้านบาร์ร้านเหล้า
ใช่ครับเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเครื่อง ULKA Pro Soda ครับ หากคุณมีเพื่อนหรือเพื่อนฝูงเยอะๆในการตั้งวงอันนี้ผมแนะนำเลยครับยิ่งช่วงใกล้ช่วงเทศกาลปีใหม่แบบนี้ครับเหมาะจริงๆครับอยากให้คุณลูกค้าลองเปิดใจได้ใช้สินค้าของเราครับ
ใช่ค่ะ
รับรองประทับใจเหมาะสมครับ
แล้วเราจะบอกว่าเราอ่ะดูแลตลอดชีวิตไม่ทิ้งเลยนะ
ใช่ครับผมหากตัวเครื่องมีปัญหาหรือว่าใช้งานยากหรือยังไงสามารถสอบถามได้ตลอดเลยครับปีใหม่เราไม่ได้ปิดครับอยู่บริการเพื่อคุณลูกค้าครับผม
หุยเปิดตลอด ก็สามารถ walk in มาดูสินค้าได้ถ้าไม่สะดวกทักหรือโทร
ใช่ครับ
อยากได้เครื่องทำน้ำแข็งงบไม่เกิน 2,000 มีรุ่นไหนบ้างครับ
โอ้
2,000 โลหรือ 2,000 บาทคะ
2,000 บาท
2,000 บาทตอนนี้ผมจัดเป็นโปรโมชั่นสำหรับไลฟ์นี้ครับ
ไปเลย
1,999 บาท แคปไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ
เครื่องอะไรครับผม
เครื่อง ULKA 12A นี่ครับ เฉพาะไลฟ์นี้ครับ
ตกใจ
นี่รุ่นใหญ่ นี่
ก็น้ำแข็งอาก้าอยู่ 2A น้ำแข็งของหัวกระสุน
ใช่ครับ แคปไลน์นี้แล้วก็ add ไลน์มาครับ @ULKA ครับบอกว่ามาจากไลน์ครับผม ได้ไปเลยครับรุ่น 12A ครับ 1,999 บาทครับสำหรับไลน์นี้ครับจัดส่งฟรีครับ
ไปเลย
ใช่ไม่
จิบก่อนเนี่ย
มีสี แดงแล้วก็สีฟ้าให้นะครับ เลือกได้เลย
เพราะตอนนี้สีดำหมดแล้วเหลือแค่แดงกับฟ้านะคะไปเลย
ใช่
1,990 บาทน้ำแข็งฟองหัวกระสุนนะคะบอกว่าแบบ
ใช่ครับใช้งานง่าย
ไปตั้งที่บ้านได้สวยๆเลยสีฟ้ากับสีแดงของขวัญปีใหม่อย่างเงี้ยก็ได้นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่สามารถเอาไปจับฉลากได้หรือว่าเอาไปใช้งานก็ได้ครับเหมาะสำหรับลูกค้า2
นะคะ
ถึง 3ท่านนะครับ
เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวเราจะมาตั้งเครื่องโชว์ดีกว่าเดี๋ยวลูกค้าไม่เห็นภาพว่าตอนนี้เรามีแค่
ใช่
20 AF กับ 13A
อย่าลืมแคปไลน์นะครับทุกลูกค้าครับเดี๋ยวผมให้เป็นโปรโมชั่นพิเศษเลยครับ
ใช่ค่ะไลน์นี้นะคะ 1,990 บาท
คุณอาริรัตน์ยังอยู่ไหมครับ
ยังอยู่ครับผมคุณไอรัตบอกว่าจอร้าวและกระแทกจออยู่คนเดียว
อ่า <laughs> อะไรคือกระแทกจอ
ไม่รู้ คุยล่าทำไม1 2 3เอาใหม่พี่มาใหม่ให้โอกาส1 2 3 กระแทกจอเลยกระแทกจอกระแทกใจ
กระแทกจอ อย่า
คืออะไรอ่ะ
ลืมนะครับคุณอารีรัตน์ครับไปเอาน้ำหอมได้ที่ไลน์นะครับ
เอ้ยอย่าลืมนะคะ
อย่าลืมครับแล้วก็ลูกค้าอยากได้เครื่องทำน้ำแข็ง 12A ก็อย่าลืมนะครับ ไปที่ทางไลน์แล้วก็ @ulka นะครับสำหรับโปรโมชั่นไลฟ์สดนะครับ 1,990 บาทครับผม
เออ ช่องทางไลน์ไปได้เลยนะคะบอกว่าติดต่อ
ใช่ครับสำหรับไลฟ์สดนี้
แอดมินตุลา
ครับหรือแอดมินเฟิร์นก็ได้ครับ
มีแอดมินเอ้ยชุย มีแอดมิน
มีแอดมินโอเคสวัสดีค่ะ
มีคอมเมนต์จาก YouTube ครับผมว่าสวัสดีครับคนสวยกับคนหล่อครับผม
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะพูดดีมาก
บ เข้ามาพูดคุยสอบถามช่วงบ่ายได้นะครับผมสอบถามเกี่ยวกับสินค้าได้เลยครับหรือว่าหากเป็นเรื่องอื่นๆก็สามารถตอบได้หมดเลยนะครับผม
ค่ะเราทำเรื่องอะไรเรื่องอื่นเรื่องอะไรเรื่องได้แต่เรื่องเงินบล็อก
ไม่ได
เรื่องเงินนี่ขอบล็อกนะคะเราจะไม่คุยกัน
้ ใช่ครับ
อ๋อคุณไอรัตบอกว่ากระแทกจอเคาะจอนี้
อ๋อ
อ๋อ
เราไปข้อ
จอ
dead air อันนี้คือ dead จริงๆ dead เลย
ครับผมลูก
อ๋อโปรกระแทกจอ
ใช่ครับไม่กระแทกใจไม่พอกระแทกจอด้วย
ระวังจอแตกนะคะ
ใช่ครับใช่
เอ้ย
ลูกตอนนี้เหลืออะไรนะ
ตอนนี้เหลืออีก2 นาที3 นาที2 นาทีนะคะ
ใช่ครับ 3 นาทีทองนะครับสำหรับโปรนี้ครับผม
นะคะเพราะเดี๋ยวอีกสักครู่เราก็จะลงวันนี้เรามาแป๊บเดียว
อย่าลืม ใช่ครับเรามาให้โปรโมชั่นพิเศษแค่แป๊บเดียวเท่านั้นครับ สำหรับไลฟ์สดข้างหน้าก็สำหรับแอดมินท่านไหนเข้ามาก็รอติดตามแล้วกันนะครับว่า ท่านไหนจะเข้ามาครับก็ โปรโมชั่นดีๆสำหรับไลฟ์สดก็มีให้คุณลูกค้าตลอดนะครับฝากติดตามเพจ Facebook ของ ULKA ไว้นะครับหรือว่าไปที่บ้านต่างๆก็ได้ครับพิมพ์ว่า ULKA ไม่มีปลอมแน่นอนครับแบรนด์นี้คนไทย 100% นะครับ
ว้าว
ส่วนบริการเรานี่ที่2ที่จังหวัดสมุทรปราการแล้วก็
ดอนเมืองนะคะ
หากใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นเลยครับแต่ว่า
ใช่
หากอยากเจอพวกเราก็มาที่สมุทรปราการ
สมุทรปราการได้เลย
หากเจอพี่พีทคนหล่อก็ไปที่ดอนเมืองครับใช่ครับผม
ดอนเมืองได้เล ยนะคะ
ก็
เรามีทุกศูนย์
สอบถามใช่ครับสอบถามได้ครับคุณลูกค้าครับ ก็สำหรับช่วงท้ายของรายการนะครับก็
ค่ะ
ใกล้ปีใหม่ก็อยากให้ทุกคนอยู่ที่บ้านกลับบ้านอย่างปลอดภัยมีความสุขสำหรับเทศกาลปีใหม่นะครับผม
ค่ะ Happy Birthday นะคะ
เยียครับเยียครับ
เปล่า
ใครครับเนี่ย
ขอโทษขอโทษขอโทษ ก็
สวัสดีวันสงกรานต์ครับไม่ใช่ วันปีใหม่วันปีใหม่
มันจะไปทุกวันไม่ได้คิดมากยังไม่ถึงเลยแต่คิดถึงมากนะ
ใช่ครับ คิดมัดยังไม่มีคิดมีได้ไหมครับ
คิดไม่ออก
มาเต็มมาเต็ม
คิดอะไรไม่ออกคิดถึงบอกตลอดอะไรวะ
คิดอะไรไม่ออกคิดถึงออก้า
คิดถึงเขาก็ต้องคิดถึง
คิดแคท
ไม่ใช่คิดถึงทำน้ำแข็ง
ไปให้คนอื่นแล้ว
โอ้ย
คอมโบคอมโบ
คอมโบไปเลยนะคะ ก็ 1,990 บาทนะคะน้ำแข็ง
อะไรเนี่ย
12A โปรไลน์นี้แคปไปในไลน์ได้เลย
วันนี้วันเดียวครับสำหรับเราสองคนนะครับ
ใช่
สำหรับเราสองคนก็เดี๋ยวมาไลฟ์ข้างหน้า มีโปรโมชั่นดีๆ แนะนำ
มีคอมเมนต์ครับผม
ว่า
ไทยรัฐบอกว่านั่นไง
อะไร อะไร
เรียบร้อยครับผม
ครับผมสำหรับ
โอเคค่ะ
ไลฟ์สดวันนี้ครับ ก็พวกเราสองคนก็ลาลูกค้าไปก่อนนะครับหากอยากเจอพวกเราข้างหน้าก็ฝากติดตามเพจต่างๆ ได้เลยนะครับผม
ได้เลยค่ะ
สำหรับเราสองคนก็จากลูกค้าเท่านี้ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ
ไม่ทิ้งลูกค้าดูแลตลอดชีวิต
ต